ไทยยามาฮ่ามอเตอร์จัดเต็ม พร้อมความมันใน MotoGP รายการ พี ที Grand Prix of Thailand สองพันยี่สิบห้า ครั้งแรกในไทย กับการเปิดตัว Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ เก้า Road Super Sport รุ่นใหม่ในลวดลายทีมแข่งระดับโลก พร้อมสัมผัสความมันเต็มรูปแบบใน Yamaha จี พี Pavilion โดมติดแอร์ขนาดยักษ์ที่อัดแน่นด้วยกิจกรรมสุดพิเศษในศึก MotoGP สนามเปิดฤดูกาลที่ทุกคนรอคอย จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนล เซอร์กิต บุรีรัมย์ งานนี้มันทะลุขีดจำกัด พร้อมร่วมส่งเสียงเชียร์ให้กับทีมแข่งระดับโลกนำโดยฟาบิโอ กาตาราโร หมายเลข ยี่สิบ และอเล็ก ลิน หมายเลข สี่สิบสอง รวมถึงทีม PrimaPramacYamahaMotoGP ที่ส่งแจ็ค มิลเลอร์ หมายเลข สี่สิบสาม และมิเกล โอลิเวรา หมายเลข แปดสิบแปด ลงสนามประชันความเร็วสุดมัน ในโซนกิจกรรมต่างๆ แฟนๆ จะได้พบกับ วาย แซด เอฟ อาร์ วัน Superbike ระดับโลกในลวดลายทีมแข่ง MotoGP และรถแข่งตัวแรงจาก Yamaha Thailand Racing อย่าง วาย แซด เอฟ อาร์ หก และ อาร์ สาม Blue Crew ที่ใช้แข่งขันจริงในเวทีระดับนานาชาติ นอกจากนี้สายแต่งและสายสปอร์ตต้องห้ามพลาดกับการเปิดตัว วาย แซด เอฟ อาร์ เก้า ครั้งแรกในประเทศไทย ในลวดลาย Monster Energy Yamaha MotoGP ที่มาพร้อมดีไซน์ดุดันและสมรรถนะเหนือชั้นสำหรับสายช็อป Yamaha ขนสินค้ามากมายมาให้เลือกซื้อ พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษ โดยลูกค้าที่มียอดจับจ่ายสูงสุดกับทาง Yamaha เพียงหนึ่งคนเท่านั้น จะได้รับหมวกกันน็อกสุดพิเศษ พร้อมลายเซ็นของแชมป์โลก MotoGP อย่างฟาบิโอ กาตาราโร นอกจากนี้ยังมีโซน Rev Community ที่เปิดพื้นที่ให้สาวก Yamaha ได้พักผ่อน พร้อมชมการแข่งขันผ่านจอยักษ์ไปพร้อมกับนักพากย์ชื่อดังของไทย และพิเศษสุด แฟนๆ จะได้ร่วม Meet and Greet กับนักแข่งระดับโลกจากทีม Monster Energy Yamaha MotoGP และ PrimaPramacYamahaMotoGP รวมถึงนักแข่งจาก Yamaha Thailand Racing และ BLUCRUPramacYamahaMoto ทู ที่จะมาร่วมแจกลายเซ็นและพูดคุยแบบใกล้ชิด อีกทั้งยังมีโอกาสลุ้นรับอวอร์ดใหญ่ เช่น New Yamaha อาร์ สิบห้า และหมวกกันน็อก limited จากกาตาราโร ซึ่งมีเพียงใบเดียวในโลก โดยเฉพาะผู้ที่ซื้อบัตร Yamaha Stand ในวันเสาร์ที่ หนึ่ง มีนาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป